อันนี้ดูด อยู่ครับ ดูดตุ๊บเข้าไปเลยเมื่อกี้ ดูดเหยื่อ เป็นผลงานเจ้าหนูยิ้มนะครับตัวนี้ ดูดเหยื่อเข้าไป นี่นะครับนานาน่าจะเห็นอยู่นะเมื่อกี้นะ ตีขึ้นตะลิ่ง ตีขึ้นฝั่งนะแล้วค่อยๆกระตุกลงมาเนาะ พอเหยื่อลงน้ำก็ดูดเลยปุ๊บเลย เดี๋ยวดูผลงานกันนิดนึง เป็น เหยื่อรุ่นใหม่นะครับอันนี้ นะครับเป็นเจ้าหนูยิ้มนะครับ เหยื่อรุ่นใหม่เดี๋ยวน่าดูกัน นี่ครับ พอดี ลักษณะของปลา ชาร์จเหยื่อเมื่อกี้เนี่ยเป็นลักษณะของการดูดนะครับดูดเข้าไปจุ๊บนะครับผมก็เลยไม่ปล่อยนานนะครับผมเลยวัดเลย ก็ติด หนึ่งเงี้ยงนะครับข้างมุมปากนะครับ เห็นอยู่นานๆเนาะ เป็น ผลงานเจ้าหนูยิ้มนะครับเป็น ทรงหยดน้ำนะครับเหยื่อก็ ขนาด4 เซนเนาะ ก็ไม่ใหญ่ก็พอดีพอดีคำนะครับกัดง่ายนะครับ ตัวปลาก็น่าจะประมาณ2 ขีด 3 ขีดนะ ถ้า2 ขีด 3 ขีดเนี่ยงับเหยื่อได้ก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะงับได้เนาะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนาๆนะครับ นาๆท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแมลงสายยิ้มกบหลังแอ่นหรือว่าจะเป็นเหยื่อรุ่นนี้รุ่นใหม่นะครับหนูยิ้มนะครับ เป็นเหยื่อทรงหยดน้ำนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทาง inbox หรือว่าทางข้อความนะครับ หรือว่าจะติดตามชมผลงานนะครับก็ใน YouTube หรือไม่งั้นก็แฟนเพจนะบอยกบยิ้มนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนาๆครับ นะครับ เจ้าหนูยิ้มครับเหยื่อรุ่นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ